เลยอ่ะ <coughs> นี่เขาลงทุนทำใหม่เลยนะ ข้างหลังอะวอดหมดข้างหลัง
แล้วตอนที่ก่อนไหม้มันก็เป็นแบบนี้หรือเปล่า
ไม่
อ๋อ
ตรงนี้ก้อยก็เคยมาเนี่ย
เนี่ยเหรอ
มาจอดรถกินขนมกัน
ขนมร้านไหน
กินร้านปลาข้างใน
อ๋อ
ไอ้ก้อยเอ๋อะไรพวกเนี้ยมาอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ
Nächste Haltestelle, Flensburg, V.
เอาน้ำที่มันเชื่อมๆนะไปผสมแยมผสมอะไรให้เป็นเครื่องดื่ม
อืม
ทำแยมก็ได้นะแบบเนี่ยใส่น้ำตาลแล้วก็ทำแยมก็ได้
เขาเรียกดอกอะไรนะ
โฮลุนเดอร์ฮูลุนเดอร์
โฮลุน ฮูลุนเดอร์
เออ โอ้แกก็ไลน์ปิดไปละอ๋อเซ็ง ทำไมเขาเลิกงานเร็วจังลืม เลิกยังไม่เลิกยังไม่เลิก
คุ้มอะไร รุมอะไรคืออะไร
ฮะ
พี่บอกว่ารุมอะไรคืออะไร
เอ๊ะรู้เวลาคืออย่าง
เมื่อกี้ที่พี่ที่เขาเขียนอยู่ที่เมือง คณาคณะคณาปะ
อ่ะฮะ
เมืองอะไรนะ Kappeln อะ
Kappeln
เมือง
Kappeln
ที่เขาเขียนที่เมือง Kappeln อ่ะเขาบอกว่าเสียใช่ไหม
Kappeln Kappeln
เขาไม่ได้เขียนว่าเผาเผาอ่ะ
เขาไม่ได้เขียนว่าเสียเขาเขียนว่าเลียเลียแปลว่า
เลีย
จำได้ไหมเทป
อ่าเราต้องมาขึ้น
แล้วก็ป้ายนี้ตรงนี้
เราต้องมาขึ้นตรงนี้
ตรงนี้เลยมันมีหลายตู้ไม่ตู้ไม่ใช่พูดถึงกลับบ้าน
800 อ๋อ
กลับบ้าน
เออกลับบ้านกลับไป
ถ้า 800มันอยู่ฝั่งนู้นที่แกจะไปเองอ่ะ
กลับ ก็จะไป Handewitt ใช่ไหม
เออแต่แกอย่าไปไกลมากรับไม่ทันรับไม่ถูกเดี๋ยวแกหายไป
อืม
เข้าใจบอแกจะไปไหนแกบอกเนิ่นๆก่อน
โอเจบอย
อย่าอุปราชง
อุบลาชุงคืน
อย่ามาทำเซอร์ไพรส์ตกใจ
อย่ามาทำศพ เออพี่ไอ้รถจักรยานอย่างนั้นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
เออ
ข้างหน้าเขามีอะไรอ่ะมีเด็กเหรอ
ข้างหน้ามีให้เด็กนั่งไง
อ๋อ เขาขับไวมากเลยนะ
มันมีเด็กนั่งอยู่ข้างใน
เขาขับไวนะทำไมมีเด็กนั่งเนี่ยเขาขับไวขนาดนั้น
อ้าวทำไมอะก็มีไฟรถจากทางจักรยาน
อ๋อ ไม่ต้องกลัว
คนก็ต้องจอดให้เขานะ
อืม ที่นี่เด็กคนแก่คนชราคนพิการ
ต้องมาก่อนเลย
แล้วแต่ทำไมคนสวยถึงได้นั่งรถฟรี
ไม่รู้เหมือนกันคนถึงนี่แหละแก เลิกเอาจะเอาน้ำส้มน้ำอะไรหยิบ
เอ้ยไอ้ พี่กินอะไร
ที่น้ำเปล่า